ค่ะชยะเดินลงฟงตอกตอกแตก ฟงตอกตอกแตกมีแพะเดินมาอาใจที่นานานาน้องน้องมองซ้ายมองขวาไม่เห็นมีอะไรอันนี้มันน้ำอะไรตักลงมาปอกแตก ขอบคุณค่ะที่บทดีย่า ชยะจะไปสิงคโปร์ค่ะ แล้วชยะ มันมีเรื่องที่บทกันของเนี้ย ค่ะบ๊ายบาย
มีเพลงอะไรอีกคะลูก มีเพลงอะไรอีกไหม
อาบน้ำท้องตาไปสิวค่ะ
เอาระบายสีแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
มองกล้องด้วย ยิ้มหวานหวานสวัสดีสวยๆสวยๆทำไงสวยๆ
สวัสดีค่ะ
ตาหวานทำไงตาหวาน